แทนคุณมาซื้ออะไร
บ้าน
โอเค
บ้านเดี๋ยวไปถึงบ้านก่อน
เดี๋ยวเราไปรีวิวต่อกันที่บ้านนะ
บ๊ายบา
กับแกะสองนะครับ
ย
ตอนนี้เราจะมารีวิวซูเปอร์ฮีโร่นะครับรวมกับตัวเก่าด้วยนะ แต่ตัวเก่ามันมีสองตัวใช่ไหมแม่
ครับ
แต่มันอยู่ในห้องแต่ผมเอาไปเล่นตอนกลางคืนที่ แล้วมาเราแล้วเราไม่ไม่ไม่เสียเวลามาแกะกันเลย
อันนี้คือปิดอะ
แกะเป็นไหม
เป็นครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ช่วย
แบบนี้ใช่ไหม มาเดี๋ยว มันแกะยังไงวะ
อืม
อ้อมีตะกเทปอยู่ มาที่เหลือผมแกะเองแม่ ครับ นี่ครับทุกคนเลย ผมดีใจมากๆเลย นี่นะครับ ข้างในที่แบบ
มีกี่ตัว มีกี่ตัวนับก่อน
สิบตัว
ดู
อ๋อ นับมาแล้ว
ใช่เลยครับ
ไหนนับใหม่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
<laughs> มีทั้งหมดกี่ตัวสก
เก้าครับ แล้วก็รวมตัวนี้เป็นสิบ
อันนี้ก็คือมาโดยที่คือเหมือน
อ๋อ
แล้วก็อีกกี่แปด
เดิม
กี่แปดตัวครับ
อ๋อ แต่ว่าในเซตนี้นะ เซตนี้มีแปดตัวแล้วก็หนึ่ง
หมุนได้ด้วยดูนะครับ
มาเดี๋ยวผม
ดู
หนึ่งมี
จะเอาออกเลย
หมุนหมุนหมุน
ร่ม
นี่ไอรอนแมนตัวแรกเลย
ได้ หมุน
ตัวแรก เอาตัวเริ่มที่ตัวแรก
ไอรอนแมน
กล่องนี้นะเป็นธีมเป็นธีม
คือลมยิ้ม
Adventure นะ เป็นธีม Adventure มีทั้งหมดแปดตัว ซื้อมาในราคา เท่าไหร่ครับ
ไม่รู้
ห้าร้อยเก้าสิบบาท
ห้าร้อยเก้าสิบบาท
ตัวแรกได้แล้ว
อ่าตัวแรก
แต่ผมจะมาวัดกันว่ามันเท่ากันไหม
เท่ากันไหมกับไซส์เก่า
ไม่ได้
อืม จะ
ไม่เท่า
ที่ ซื้อมาจะใหญ่กว่า
จะพังจะพังจะพัง
เอา แนะนำตัวทีละหนึ่ง
จะไปตัวมา
แนะนำแนะนำตัวก่อนว่าตัวแรกคืออะไรครับ ตัวแรก
ไอรอนแมนตัวที่สองคือแบ็คแมนเอาไม่ใช่อาบักอักอักควาแมนอักควาแมน
อควาแมน เอาต่อไป มีอะไรอีก
สไปเดอร์แมน
อันนี้คือตัวประหลาด
แต่ใจพี่ดึงเอง แต่พี่ดึงเองพี่ก็ไป
เอาใจเย็นๆ เอาใจเย็นๆ แทนใจเดี๋ยวรอรีวิวของตัวเอง
แป๊บนึงเอามาเอามา
แทนใจไปเตรียมรีวิวของตัวเอง
ไม่ได้ด้วยพี่ช่วยพี่
แทนใจไปเอาของตัวเองค่ะ เอาไหนของพี่แทนคุณตัวไหนต่อ เมื่อกี้ เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว
เดอ
ไม่ไม่จริง
สองเอาไม่ใช่สามครับสไปเดอร์แมน
สามเอาต่อไปตัวอีกต่อไปเป็นอะไรครับ
เออฮะเออเปิดไฟได้ด้วยเปิดไฟได้แมทนี่แหละครับ
โอ้เปิด
ไม่แต่ไม่ไม่เมื่อตัวเขานะตัวตัวเขามีไฟสีเขียว
โอเค
มันเปิดหน่อย
ต่อไป
สไปเดอร์แมนตัวต่อไปครับ
นี่เปิดไฟได้
เอาตัวนี้ก็เป็น
และอันนี้ก็เปิดไฟได้
โพนี่ โพนี่ของแทนใจมีผมยาวหวีผมได้
เยี่ยวตีลงกาไปเลย
ก็เปิดไฟได้
จ้ะจ้ะ
อันนี้ก็เปิดไฟได้
ตอนนี้ก็เปิดไฟได้นะครับ
ไปเอาหวีหวีผมก็เลย
อุ้ยเปิดง่ายมาก
โอเค เปิดง่ายมาก
ตัวนี้ก็เป็นตัวประหลาด อืม
ตัวนี้พี่ไม่รู้จักชื่อเหรอ
ตัวประหลาด ไม่รู้จักผมรู้จักแต่ตัวประหลาดผมก็เล่นในที นี่ไงเป็นอีกแบบ
อืม
แล้วก็ ตัวต่อไปก็คือทานอส
ทารอส
ทำไมตัวมันเตี้ยกว่าตัวนี้
ตัวลอสทารอสมีไฟหรือเปล่า
เดี๋ยวดูก่อน
มีไฟมีมี
ไม่
นี
มี่มีครับมี
ต่อไป
นี่เลยกับตัน
ไอ้นี่ก็ปิดเปิด
ตัว
เรือ
ปิด
สุดท้าย
เออ มีไฟป่ะเนี่ยไม่เหมือนเดิม
กัปตันอเมริกา
ทำไมมันลื่นหมดเลยเนี่ย
มันเล่นง่าย
ใช่เลย
กว่าที่เคยมีใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอเคของแทนคุณต่อไปของน้องแทนใจมา
แป๊บนึงยังไม่หมดเลย
อ๋อ ยังไม่หมด เป็นอะไรอันนั้น
โล่
โล่มาแม่
อาวุธ
มาแม่ทำให้ไหม มันติดสกอตเทปหรือเปล่า
ไม่รู้
ติดสกอตเทปหรือเปล่า อ๋อไม่
อ๋อได้แล้ว มาแล้วครับนี่ครับโล่นะครับ
อืม
ผมจะมาใส่โล่ให้มันครับ มันใส่ตรงไหนอ่ะ
ตามปิด
มันใส่อย่างนี้หรือเปล่า อย่างนี้นะ
น้องอันนี้ อันนี้ อันนี้ เดี๋ยวหาย
มันใส่ยากกว่าตัวเก่าอีกก็ใส่ง่ายนะ
ใส่ได้ไหม
ได้เลยครับ
ไหนมาแม่ช่วยไหม
ไม่ต้องใส่เพราะผมยังไม่ รวมกันเป็นสิบสองตัวนะครับ สำหรับคลิปนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบา
ของเราครับ ครับ บาย
ย
เอาของแทนใจอ่ะ
มาด้วยกัน
เอาไหม
เฮ้
อ่า น้องแทนใจรีวิวอะไรคะ
นี่ของเล่นตุ๊กตามีนี้เปิดปิดเปิดปิด
ไว้ทำอะไร
โอ้ยแม่โคตรดีใจ
อันนี้ที่หวีผมมาดูคน
อืม
หวีผมมาดูคน
มายูนิคอร์นน้องชื่ออะไรนะ
โอ๊ย
ชื่อชื่อกันใจอย่างนั้น
ก่อน เจ้ายอมแพ้หรือไม่ยอมไม่ยอมไม่ไม่เป็นพวกกับแล้วนะโอเคโอเค
อืมน้องหวีผม
ไปยอม แม่พี่โคตรดีใจที่เดินไปทำไมตัวละ
โอเค สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนใช่ไหม
ขาย เต็งเต็ง
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ไม่เล่นเขาเล่น เปิด
เปิดเพลงด้วย